I'm a fucking crazy shit.
เอาละครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนายอาตี๋ปาแปงนะกับเกม Epic Battle Simulator นะครับจำลองสถานการณ์การสู้รบในสนามรบนั่นเองนะครับผมสำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมมือถือนะครับ คล้ายๆกับเกม Totally Accurate Battle Simulator นะครับในเกมคอม พี ซี นั่นเองครับผมสำหรับเกมนี้ก็จะมีกันอยู่ สาม โหมดนะครับนั่นก็คือโหมดเลเวลหรือว่าโหมดผ่านด่านนั่นเอง และก็โหมด Custom นะครับนี่เลยครับผมปรึบสำหรับโหมดนี้ก็จะเป็นการแบ่งฝ่ายนะครับระหว่างฝ่าย blue นะฝ่ายน้ำเงินกับฝ่ายสีแดงนั่นเองครับผมเป็นการวัดความแข็งแกร่งของแต่ละตัวนะครับอย่างเช่นพวก fighter นะครับนี่เลยเป็นพวกต่อสู้ที่ใช้มือเปล่านั่นเองครับผมแล้วก็สมมุติอีกทีมหนึ่งเป็นฝ่าย archer ครับอ่าก็จะเป็นฝ่ายที่ใช้พลธนูนั่นเองว่าแล้วก็ลองดูหน่อยสินี่เลยครับการต่อสู้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ <laughs> บ้าหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหมือเปล่าไปสู้กับพลธนูตายสิครับเอื้อโอ้โห ธนูยิงก็เป็นหาฝนแม่แน่นอนว่าโอ้โหต่อยละโอ้โหไม่ไม่ทันถึงตัว <laughs> เรียบร้อยตัวสุดท้ายนายยับไหมนายยับไหมโอ้โหโอ้โหจะต่อยจะต่อยครับพลธนูเรียบร้อยสอยเกลี้ยงสำหรับโหมดสุดท้ายก็คือโหมดออนไลน์นะครับนี่เลยครับไหนดูสิโอ้โหมีการใส่ชื่อด้วยเหรอเดี๋ยวค่อยมาว่ากันเรื่องโหมดออนไลน์นะโอเคครับตอนนี้ก็มาเล่นแบบว่าผ่านด่านกันก่อนดีกว่าเลเวลครับผมเลเวลหนึ่งครับโอ้โหมีกี่เลเวลเนี่ย รู้สึกจะเยอะนะครับ <laughs> โอเคครับก็สำหรับแต่ละด่านนะครับเขาจะกำหนดตังค์ที่เราใช้ได้นะครับอย่างเช่น fighter ใช้ตังค์ยี่สิบนั่นเองแล้วก็ใส่ได้ประมาณสิบสองตัวนะครับโอเคก็ต้องจัดสรรให้ดีนั่นเองไหนดูซิอ่าเอาเป็น archer แล้วกันเอ้ยไม่เอา archer ต้องไว้แนวหลังครับผมปึ๊บโอ้โหตังค์จะหมดแล้ว <laughs> ตอนนี้ก็นี่เลยครับ warrior หรือว่าพวกนักดาบนั่นเองเป็นแนวหน้าในการสู้รบครับผมปึ๊บอ่าเหลือ fighter ครับไว้ล่อตีน <laughs> รู้สึกว่ายังใส่ได้อีกประมาณสามตัวครับแต่ว่าตอนนี้ตังเราหมดแล้วโอเคลองดูกันเลย let's go มาโอ้โหเริ่มมาเจอ fighter <laughs> นี่เลย โดนสามต่อยหน้าโอ้โห warrior ของเราทีมสีฟ้าครับผมสังเกตจากตรงเท้านะครับอุ้ยอุ้ยโดนลุมกระหน่ำ fighter โอ้โหต่อยยับต่อยยับ นั่นแหละฟันเลยเพื่อนฟันเลยสิดาบใหญ่ไม่ได้มีไว้ประดับฟันมันสิเพื่อนเออนั่นแหละธนูกำลังสอยหน้านะไอตัวนี้เก๋าครับอ่าโลนฟันล้อมหน้าล้อมหลังนั่นแหละครับตายเลยตัวสุดท้ายโจะเข้าไปเรียบร้อยสำหรับด่านแรกก็โอ้โหไม่ยากเท่าไหร่นะครับโอเคครับไปด่านที่สองกันดีกว่าไม่รู้ว่าด่านที่สองนี่จะมีตัวอะไรเพิ่มเข้ามานะครับอ่าแต่ว่าตอนนี้ตังเราก็เพิ่มขึ้นมาแล้วเฮ้ย Defender ครับผมรู้สึกว่าตัวนี้จะมีโล่นะครับมาเอามาเป็นแนวหน้าดีกว่าสักสองตัวครับผมพลธนูประมาณสามตัวนะครับอยู่ห่างๆหน่อยแล้วกันจากนั้นเอาเป็นพวก spearman ครับผมนี่เลยครับอ่าตามหลังพวก Defender ครับโอ้โหใช้ได้จริงต่อไปก็เป็นพวก fighter ครับผมมาเอาไปล่อเท้าหน่อยไม่แน่นะอาจจะมีประโยชน์โอเคครับถ้าพร้อมแล้วก็ลุยกันเลยโอ้โห เฮ้ยไอ้นี่มันตัวอะไรวะเนี่ยโอ้โห warrior เพียบเลยครับโอ้โหเอาละอือหือโดนทีเดียวอือหือโอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าเข้าไปสิไอตัวโล่ตายแล้วครับไอตัวโล่โอ้โหเอาโล่ไปปาดหน้า <laughs> อย่างน้อยแล้วก็มี spearman ครับโจมตีจากระยะไกลนั่นเองอ่านั่นแหละ โจมตีเลยเพื่อนโอ้โหตอนนี้กำลังตะลุมบอลกันแบบว่าไม่รู้ว่าตัวไหนได้เปรียบครับเฮ้ยรู้สึกว่า warrior นี่กำลังโอ้โหกำลังฆ่าเจ้า defender ของเราครับผมอ่านั่นแหละเสียบเลยเพื่อนอ่ามีโล่อยู่มีโล่อยู่นั่นปัดครับผมอ่าหน้าแหกสะบัดหน้าเรียบร้อย <laughs> เรียบร้อยครับด่านที่สองนะครับ warrior ก็ได้หน้าแหกไปแล้วเรียบร้อย <laughs> โอเคครับด่านที่สามครับผมตอนนี้ก็มีตังประมาณสี่ร้อยห้าสิบตัวนี้มันใช้ปืนหน้าไม้ครับผมไหนดูสิประมาณห้าสิบเลยเหรอแพงเหมือนกันครับผมเอาสักสามตัวดีไหม สามตัวแล้วกันต่อไปก็คือเอาเป็นพวกโอ้โหนี่ใช้ปืนครับผมห้าสิบเหมือนกันปึ๊บโอ้โหกระจายมากต่อไปเป็นพวกแนวหน้าในการสู้รบครับผม warrior เลยนินจา <laughs> ผู้มากับความมืดมิดลุยกันเลยครับผมเอาละครับเริ่มมาเจ้านินจาของเราวิ่งออกไปชูริเคนโอ้โหสะบัด <laughs> ถึงกับสะดุ้งเลยครับผมเอือนินจาตัวบางมากโอ้โหรู้สึกว่าคราวนี้เริ่มจะมีพลธนูนับสี่ตัวครับผมเอาละ warrior ของเราต่อสู้กันหน่อยโอ้โห warrior ตายแล้วครับไม่เป็นไรเรายังมีเจ้าปืนพกอยู่นั่นแหละยิงมันเลยเพื่อนเออเฮ้ยอย่าเพิ่งไอ้อย่าเพิ่งเข้าใกล้ <laughs> จะตายไหมเออเรียบร้อยตอนนี้ก็อุ้ยพลธนูฝั่งนู้นนี่โดนปืนสอยหน้าครับผมไหนดูจากด้านหลังหน่อยสิอ่าโอ้โหเรียบร้อยครับฉึกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งอือหือโอ้ยทำไมยิงแม่นจังวะเฮ้ยเฮ้ยนี่ปืนหน้าไม้สอยเข้าไปสิโอ้โหเหลือสองตัวครับผม <laughs> เกือบไปแล้วครับผมเมื่อกี้แหม่โชคดีจริงโอเคครับมาถึงด่านที่สี่แล้วครับผมสำหรับในคราวนี้นะครับขอมีตัวที่มันอึดๆกันหน่อยนี่เลยเจ้าไวกิ้งครับผมแหมนักรบชาวไวกิ้งนะครับมีโล่แล้วก็ยังมีกระบองเป็นอาวุธด้วยนั่นเอง Defender คอยรับธนูนั่นเองจากนั้นก็ Spearman อ่าแล้วก็พลธนูอีกประมาณ สามตัวเรามาดูกันดีกว่านะว่าทีมนี้จะเป็นยังไงถ้าพร้อมแล้วก็ลุยกันเลยโอ้โห Defender ของเราก็มุ่งหน้าไปที่ศัตรูแล้วครับนี่แน่ปัดหน้าครับผมโอ้โหโดนฟันกัน <laughs> ทั่วทั่วทิศทางเอาละนักรบไวกิ้งฟาดเข้าไปนั่นแหละครับโอ้โหเจ้าพวก fighter ครับผมสำหรับครั้งนี้ฝ่ายศัตรูนี่ไม่มีตัวยิงไกลครับผมอ่ายังได้เปรียบอยู่เฮ้ยเฮ้ย spearman โอ้โหโดนลุม <laughs> เฮ้ยอะไรจะขนาดนั้นโอ้โหไวกิ้งกำลัง ตียับเลยครับผมอ่าโอ้โหตอนนี้ <laughs> ตอนนี้นี่แบบว่าตีกันมันมากนี่แหละโอ้โห ฟาดกระบองใส่หน้าครับผมถึงกับลงไปกอกันเลยทีเดียว <laughs> โอเคครับเดินทางมาถึงด่านที่ห้าครับผมสำหรับในครั้งนี้นะมาเรามาลองเล่นตัวยิงไกลกันทั้งหมดเลยดีไหมนี่เลยครับปืนยาวครับผมเจ็ดสิบเลยเหรอโอ้โหอย่างแพงเลยว่ะแล้วก็ ตัวระเบิดครับผม ตัวระเบิดไว้นี่แล้วกัน นินจาสามตัว แล้วก็มี fighter ตัวหนึ่งอ่ะไว้ล่อครับผม ทีมนี้จะชนะหรือไม่ ไปดูกันเลยครับผม มาแล้วครับ fighter วิ่งออกไปด้วยความโง่เง่ามาก ตัวธนูเพียบ โอ้โห เรียบร้อย เอ้ยยังไม่โดนว่ะ เรียบร้อยครับลงไปนอน ไหนดูสิ อุ้ย เอาละครับ นินจาของเรา มุ่งหน้าเข้าไปในศัตรูแล้วก็เอ้ย ตัวระเบิด ตัวระเบิดวิ่งเข้าไปแล้ว <laughs> ตัวระเบิด โอ้โห วิ่งเข้าไปทำอะไรวะ นี่ ตายเลยครับพลธนูสองตัว เรียบร้อย ชูริเคน แอะ ตาย <laughs> ไหนดูสิ โอ้โห พวก fighter นี่ ชูริเคนกระจาย นี่แน่ เหลือสามตัวแล้วครับ โชะเข้าไป เหลือสองตัว โชะเข้าไป ตายหมดเลย <laughs> โอเคครับ แหมเดินทางมาถึงด่านที่เท่าไหร่เอ่ย ด่านที่หกครับผม สำหรับในเลเวลหกนะครับ มีตังประมาณห้าร้อยห้าสิบครับผม โอ้โห ปืนใหญ่ครับหนึ่งร้อยยี่สิบ นี่เลยสักสามอัน นักรบใช้ขวาน ปับ ปับ อ่า โอ้โห สามสิบ สามสิบ นี่ซื้อ warrior สักตัวหนึ่ง โอเค ลุยเลยครับผม มา คราวนี้แหละ มีปืนใหญ่แล้วครับ โอ้ย จะเป็นยังไงเอ่ย โอ้โห warrior แล้ว อื้อหือ ธนูปัก ตายเลยครับ <laughs> ทำไมมันโหดขนาดนี้ เจ้าขวาน มุ่งหน้าไปที่ โอ้โห จะไปเอาไอ้ตัวธนูอย่างเดียวเลย โอ้ตายเลย โอ้โห ทำไมกระจอกอย่างนี้ ตอนนี้เหลือแต่ปืนใหญ่ครับผม อ่า ปืนใหญ่ก็สอยธนูไปเรียบร้อยครับผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย warrior มา ถอยหน่อย อื้ออย่าพึ่ง ยิงสิ ยิง โอ้ย เออ เรียบร้อย เฮ้ย ปืนใหญ่ ปืนใหญ่เหลือตัวเดียว ตายแล้วครับ ตายแล้วครับ โอ้ warrior มาเพียบ ยาปัด เอือ ไม่รอด คราวนี้ก็รู้แล้วครับว่าศัตรูนี่มีประมาณไหนนะพลธนูเยอะๆไปเลย ปึ๊บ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  อ่า จากนั้นก็ defender นะครับ defender แบบว่าโคตรหนา แล้วก็ขอใส่เป็นนี่เลยครับ อัศวินชุดเกราะ อ่า ลุยเลย อ่า เริ่มมานี่ก็วิ่งเลยครับผม วิ่งเข้าไป ถือโล่ เป็นไง ธนูไม่เข้าครับผม นั่นแหละครับ แหมสู้ได้ ปัดเลยครับผม อ่า อัศวินก็เข้ามาแล้วครับ ฟันมัน ฟัน warrior นี่แน่ เอาโล่ปัดหน้าโอ้ย ไอ้ defender warrior โอ้ย warrior ตีแรงมาก ไม่ใช่ ไออัศวินนี่ตีแรงมากครับผม โอ้โห เรียบร้อยครับ มุ่งหน้าไปที่เจ้าพวกนี้ อ่า ธนูนี่ไม่ค่อยสามารถยิงเข้าไปได้ เอาละครับพลธนูของเราเหลือเฟือครับผม เอะตาย <laughs> นั่นแหละ เจ้าไนท์ตีมันเลย ชัวเรียบร้อยปาด <laughs> ปาดหลอดลมเลยเมื่อกี้ <laughs> แม่โอเคครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวเรามาลองเล่นแบบว่าจัดทีมกันเองครับผมพลธนูครับผม อ่า ประมาณกี่ตัวเอ่ย นี่เลยครับ สามสิบ ตัวครับผมสำหรับทีมสีฟ้าก็จัดทีมประมาณนี้นะครับ แล้วก็ทีมสีแดง นี่เลย ปืนหน้าไม้ประมาณ สามสิบ ตัวเหมือนกัน รู้สึกจะขี้โกงนะ <laughs> งั้นเจ้าพวกนี้ก็เอาให้มันออกห่างหน่อยดีกว่า ประมาณนี้ไปเลยอ่ามาดูกันดีกว่านะครับว่าทีมไหนจะชนะนั่นเอง ลุยกันเลยครับผม มาลุยกันที่ทุ่งหิมะนะครับ โอเค เริ่มต้นด้วยพลธนูวิ่งออกไปด้วยความเร็วครับผม แล้วก็ทำการง้างครับเฮ้ยรู้สึกว่าพลธนูจะยิงได้ไวกว่า โอ้โห เอาละยิงออกไปแล้ว ไม่ตายครับ ไม่ตาย โอ้โห ตายกัน <laughs> เรียบร้อยทีมนี้ก็กำลังเสียเปรียบครับผม กว่าจะยิงได้นี่ต้องเข้ามาใกล้หน่อย โอ้โห พลธนูกำลังตายครับผม อ่า แล้วก็ทีมสีแดงนี่กำลังได้เปรียบครับผม โอ้โห เหลือตัวเดียว โอ้ตาย เป็นที่แน่ชัดครับว่าปืนหน้าไม้นี่แรงกว่าธนูนั่นเองครับผม โอเคครับ ไหนลองดูซิ Warrior ครับผม กี่ตัวดีเอ่ย นี่เลยครับ อ่า Warrior สี่สิบ ตัว ลองมาเจอกับเจ้าไวกิ้งครับผม มา ปึ๊บ ประมาณ ยี่สิบ ตัวแล้วกัน <laughs> มาดูกันว่าทีมไหนจะชนะนะครับ นี่เลย เปลี่ยนเป็นทุ่งทะเลทราย ลุยเลยครับผม ออกมาพร้อมกับความห้าวหาญครับผมโอ้ยเยอะเหมือนกันนะเนี่ย แล้วทีมไวกิ้งนี่มีประมาณแค่นี้เองเหรอ โอเค มองจากมุมสูงครับผม เอาละตอนนี้กำลังสู้รบกันอยู่ เอาละครับ ทีมไหนจะได้เปรียบเอ่ย รู้สึกว่า Warrior นี่กำลังลุมตีไวกิ้งนะ <laughs> จำนวนมากกว่านั่นเอง ฝั่งนี้นี่ Warrior กำลังได้เปรียบครับผม โอ้ย โคตรเยอะเลยว่ะ โอเคครับ ฝั่งนี้ไวกิ้งเกลี้ยงเลยครับผม โอ้โหกำลังไปสมทบกับอีกฝั่งหนึ่ง <laughs> เรียบร้อย ขนาดตัวเดียวยังไม่รอดเลยครับผมแหมสงสัยเจ้าพวกนี้จะตายครับ <laughs> วิ่งหนีนะครับตอนนี้ อ่า อ๋อ มาตุยหลัง ตุยหลัง เรียบร้อยไหม เอือโอ้โห โดนฟันยับ เอือตายเลยครับ มันจะไปชนะได้ไงวะเนี่ย <laughs> โอ้ยครับก็สำหรับใน Epic Battle Simulator ในตอนนี้ก็คงต้องขอจบเพียงเท่านี้กันนะครับสำหรับใครที่อยากเห็นตัวไหนนี่สู้รบกันนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ไปที่ใต้คลิปเลยนั่นเองครับผม แล้วสำหรับใครที่อยากดูต่อนะครับ ก็อย่าลืมคอมเมนต์ไปที่ใต้คลิปด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็กดแชร์เพื่อนๆรับชมด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับผม จุ๊บจุ๊บ